สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมเหมือนเดิมกับ MR Rifle TK กันแล้วครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม One Punch Man EP ที่ 3 ครับวันนี้เราก็จะไปสำรวจกันเลย โอเคแล้วครับ วันนี้เราก็จะไปต่อสู้ โอ้ดูสำรวจกระจนพอย ลองไปดูที่ว่ามันจะโหดไหม ที่มันมีอยู่ 4 คนผมก็มีอยู่ 4 ตาแรกเราต้องเปิดจีนอตก่อนเลยครับ ตึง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  เอายังไม่แตกเหรอ ใช้นี้ไป วันนี้ผมกล้าโหลดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ ลองชิงนี่ผมมีน้องกบด้วย น้องกบ damage มันกระจอกมาก แต่ปีเป้ เอ๊ะ กูเจ็บในสัตว์ เออลุมน้องกบว่ะลุมน้องกบ ไม่ต้องเจอมัน ไม่แตกเหรอ เจอนี่ โอ้ย ชิว ปัง เฮ้ยทำไมไม่แตกวะ นี่ต้องเจอนี่พวกมันโจมตีทีละ ก็ถึง100อยู่นะ เห็นไหมพวกนี้มีถึง100อยู่ แต่ของผมมีถึง1,000นะเลือดแค่ถึง1,000นะ นี่ จู แปะ นี่ตัวนี้อึดว่ะโคตรอึดเลยนะท่านผู้ชม น้องกบฆ่ามัน แค่เสียเรา2ตัว มึงอย่าตีน้องกบกูนะเอ้ย จะลองแทงให้น้องกบ น้องกบ มา เจอนี่แปะ ดาวมี300กว่า เจอนี่ อันตีไปเลยหัวแตกแอก แตกคายตายคาที่ ชนะ ทำไมเราได้ดาวน้อยจังวะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาให้เต็มดาวให้ดูนะ ท่านผู้ชมครับ วันเนี้ยเป็น EP 3 เพราะว่า วันนี้ผมขึ้นมาโหลดใหม่รหัสก็กากไปหน่อยนะ ให้คิดถึงรหัสอะตอมิกนะ โห เอางั้น เดี๋ยวเรานะจะ ค่ะก่อนที่เขาจะไปรับชมในคลิปของเราเราจะไปต่อสู้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับถ้าครบ100 sub ผมจะเปิดหน้า ครับ โอเคนะครับอย่าไปลืมติดตาม KEMTV ด้วยนะครับ ค่ะรับชมไปแล้ว ลุยเลย โอเคแล้วครับ เราจะไปลองไปสู้กับโซนิกดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง นี่ไอโซนิก มันตี้ไม่กลัวหรอกเนาะกากจะตาย เดี๋ยวเราต้องเปิด G-Not ก่อนเลย รับรองจะแตกไหมเนี่ย ลูกน้องเสียแตกแทน ตาย อู้เนี่ยโซนิกเวลาโจมตีโกงนะ พวกโจรโซนิกเป็นพวกโจรเหรอ ผมถามหน่อย ก็น่าจะจริงนะ น้องกบฆ่ามัน เฮ้ยเลือดก็เหลือเยอะอยู่นะ เอาตายคาที่ไอ้เหี้ยนี่ สัตว์ มันตายเร็วจังวะ โหกระจอกอ่ะยังสู้ฟูบุกิ โอเคแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเรียกไปสู้กับตัวนี้ดู นี่ราชาใต้ดิน ลองไปดู ไล่ดูเลย โอเคแล้วครับเราก็เริ่มเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เดี๋ยวผมต้องเปิดจีนอตก่อนเลย เพราะจีนอตเป็นตัวโกง ผมเกลียดอันติราชาใต้ดินมาก เพราะมันโกง แล้วก็ นี่ แปลว่าน้องกบยังโหดกว่านะ ปึ้ง200 กว่า 200 กว่า 81โอ้ยเนี่ยอันติราชาใต้ดินมันโกงแบบเนี้ยค่าดาวเมจแรงๆคือว่ามันเก็บ2อะ เห็นไหมมันก็โกงอยู่อะ นี่ จีนอต แตก ผู้เก็บ2ว่ะ แตก เริ่มจากราชาใต้ดินเลย ตาย ทำไมราชาใต้ดินก็กระจอกอยู่นะ มันก็กระจอกอีกแบบนึงนะท่านผู้ชมสงสารมันหน่อย ไปเดินเล่นที่สวรรค์เลยเฮ้อ จีนอตฆ่ามัน ไปอยู่กับราชาของมันไป ไป ไป ชนะครับ โอ้ เฮ้ยเราลองไปดูที่ว่าเราจะอัปเกรดดีไหม นี่ตัวละครผมจัดทีมมาเท่านี้ ผมว่าทีมหน้ากระจอกต้องจัดทีมมันเป็นดีๆ ทีมจีนอตไหม ก็ขาดแค่ ผมควร ลองเอานี่ออกก่อนได้ไหม เดี๋ยวผมขอดูหน่อยว่ามีสายแมลงไหม ไม่มี เฮ้ย อัปเกรดเหรอ โอเคเดี๋ยวเรา ถ้าเราอัปเกรดเสร็จเราไปสู้เลย นี่ มีตัวละครที่โหดเท่านี้ ทำไมอัพไม่ได้ โอเค เราลองไปสู้กับ ฝั่ง พวกนั้น เอานั้นเข้าไปรับชมกันเลย นี่ผมลองไปสู้กับไอ้พวกนี้ดู ว่าจะเป็นยังไงพี่สู้ ตัวนี้ก่อนได้ไหมเฮ้ยได้ด้วย ลองดูดิมันเป็นไง อยู่แล้วอ่ะ ขั้นแรกเราต้องเปิดนี่ก่อนเลย นี่ต้องตีธรรมดาก่อนนะเพราะเราต้องเก็บไว้เอาลำแสงมันจะทอดสะเทือนต่อ damage ทั้งหลังด้วย เห็นไหมทั้งหลังเลย แล้วก็ฆ่ามันแบบนี้ทีละ105นะ ยูชิแอะ มันเจ็บนะไอสัตว์กล้าทำผู้หญิงด้วย แต่ทำน้องกบได้แต่ห้ามทำให้ตายนะ ไอพวกโง่ มันเจอนี่ไปนะ หัวเจ็บ เฮ้ยมันไม่แตกวะ ไม่แตกหรอไม่แตกแตกหรอไม่แตกหรอ แตกแล้วอ่ะ เราต้องขายพวกนี้หน่อย โอ้ได้ พวกนี้เล่นแรงอ่ะ เจอนี่ไปหน่อยไอ้น้อง ขึ้นแถว ตีเตะเก็บ3อ่ะ แล้วก็เจอนี่เป็นแบบ น้องกบฆ่ามัน ปึ้ง ทีมเรายังไม่ตายเลย แต่โคตรเถื่อนอ่ะ เอาตัวนี้ ตูม จีน็อตต่อยก็ตายแล้ว เห็นไหมชนะ3 ดาวเลย เราลองมาท้ายกากสุดดู ว่ามันจะเป็นยังไงการเข้ารับชมโอเคนะครับ แล้วก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดูที่มีแค่3ตัวเอง เดี๋ยวผมจะจัดการเลยนะ จู แปะ จีนอต ตัดจีนอต ฆ่ามันเถอะค่ะ แล้วก็ ปึ๊บปึ๊บ ระดับกากขึ้นก็เยอะเลย เปิด เอ้ยมันก็เจ็บเหมือนกันนะ เล่นของแรงว่ะ ปัง สัตว์แม่งเจอนี่ไปหน่อยดิไอ้น้องปึ้ง ปึ้ง เลือดแตกไปเท่ากันเลย ตาย นี่ แตกดิไอสัตว์ทำไมแม่งไม่แตกเอาเย็ดเข้ แตกดิครับ มึงพวกมึงไม่แตกวะ โอ้สัตว์แม่ง ต่อยแม่งไปก็ไม่ตายหรอก เจอนี่รับรองพวกมึงแตกหมดแน่นอนไป เอ๊ะ เห็ดหอย โอเคนะท่านผู้ชม ลีปิมาแล้วลีปิ ดีกล่องนี้ มันไม่มีตัวอื่นวะ โอเค